แล้วย่างลงไปพุ่นแหม
ครับสวัสดีครับ FC ของบ่าวจอบบอน มื้อนี้บ่าวจอบบอนมาเล่นทุ่งนาครับ มาเล่นทุ่งนาของถพอครับ เลาะมาเลาะบอง เบิ่งหม่องใส่เบ็ดครับอุ้ยหมูปลาลูกคอก เห็นบ่ครับหมูปลาลูกคอกงามๆงามๆอยู่หมูบักใหญ่ครับ เขากำลังงามครับกำลังพอใส่เบ็ดนี่แหละครับน้ำกำลังมา ว่าอยู่ไกลแล้วครับอยู่ติดทางดำนี่ครับทางดำ นี่เฮียนทพ่อครับนี่เฮียนทพ่ออยู่ในป่าครับ อยู่ทุ่งนาครับบรรยากาศกำลังดีครับช่วง กำลังสิเที่ยงนี่นะครับ เราจอบบอลเลยออกมาเล่นน้ำทพ่อสิดอก เลยว่าบ้าเฮ็ดคลิปให้ FC ของเราจอบอลมันก็น่าว่ะ นี่แหละครับหน้าของทพ่อ กำลังงามครับโอ้ยน้ำมันมีสู้ให้รถครับ พูดแล้วครับพูดแล้ว กำลังพอใส่เบ็ดนี่แหละ ปลาก็มีอยู่หรอกครับ ปลามีอยู่ปลามีอยู่โอ้ ปลาโทปลาโท เขางามงามครับ อู้นะครับ เจ้ากำลัง ตัดหญ้าอยู่เพิ่น นะครับเขาแม่ว่าอุ้ย ปาดปลาโทปลาโทพูดแล้วพูดแล้วครับพูดแล้วปลาเขาครับ งามแท้จริง ไปครับบ่าวเขาว่าพาไปเบิ่งอีก อืด เจ้ากำลังไปใส่ปุ๋ยครับ ก็2-3 มื้อแล้วครับแต่บ่าวจอบอนบ่ได้ลงคลิป ขอโทษ FC หลายๆด้วยครับพอจะบ่าวจอบอนบ่ค่อยมีเวลา ไปหาเฮ็ดไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง พอมีธุระ อยู่ในบ้านอยู่ครับ มีธุระ นิดหน่อยนั้นเลย บ่มีเวลาพอสิถ่ายคลิป มื้อนี้มีโอกาสดี เลยมาเล่นทุ่งนานำเฒ่าพ่อซื่อๆมาหาถ่ายคลิปให้ เอาเจ้า FC เบิ่ง บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวเขียวๆกลิ่นหอมๆครับน้ำอีหลีอยู่ครับน้ำหลาย ปลาก็หลายครับปลา กำลังพอใส่เบ็ดดีๆนี่แหละครับ มาเด้อครับมาเด้อ มา ยามมาตอนกันมาเบิ่งเขางามครับ มื้อนี้ ปาดโพดแล้วครับโพดแล้วเขา คุณนะครับ ข้าวงามครับ ข้าวงาม เพียงแอวบ่าวจอบอนหมดแล้วครับ ข้าวงามคักครับ น้ำก็หลายครับช่วงนี้ หว่างสองสามมื้อหว่างหนึ่งฝนตกแฮงครับ นั่นแหละครับ คือธุระของบ่าวจอบอน ฝนตก เลยบ่กล้ามาถ่ายครับ บ่กล้ามาถ่ายคลิป เพราะฟ้าฮ้องแฮงครับ บ่ไกลแล้วครับ จากหมู่บ้านครับ ประมาณ ถ้าห่างจากบ้านบ่าวจอบอนมาครับ ประมาณ 2 กิโลครับ 2 กิโลกว่าๆ นี่แหละ มาฮอดทุ่งนาครับ ครับ เห็นบ่ครับ รถกำลังแล่นไปแล่นมาครับ อยู่ติดทางดำด้วยครับ เห็นว่ารถแล่นไปแล่นมาครับ มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยว่าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งกันนะว่า หาปูก็หลายครับ ปู โอ้ แนวนี้คันแทนาก็ขาดเท่านั้นแหล้ว โอ้ย บ่ได้เอาถุงยางมาหาเก็บปู มื้อใดแดดๆ มาเก็บปูนะเว้ย หาเลาะเบิ่งปูนะ ไปครับ ไปเรื่อยๆ ตามบ่าวจอบอนไปเรื่อยๆ มื้อนี้พาเลาะเบิ่งงานนาอย่างเดียวครับมื้อนี้ โอ้ นะครับ เห็นบ่ ตัดหญ้า สิพาไปเบิ่งครับ งามครับ ข้าวกำลังงามครับ ว่าที่สุดหน้าของ หน้ากว้างอยู่ครับ พู้นนะครับ บ่องสุดนั่นเป็นป่าพุ่น ไกลๆ พุ่นครับ เห็นพอครึ่งหนึ่งพุ่นครับ ไกลอยู่ครับ ไกลอยู่ ถือว่าโอเคครับ หญ้าผมก็มาตัดได้หลายมื้อแล้วล่ะครับ ตัดมาตัดนี่ มันเลยบ่ทันได้ยาว บ่าวจอบอนก็มาตัดซอยอยู่เรื่อยๆ อยู่ครับ เนี่ยครับ บ่องตัดใหม่ครับ ล่าสุด นี่คือบ่องตัดใหม่ อันนี้นะ บ่องโน่นนี่ครับ น้ำก็หลายอยู่ครับ ผมมาตัดได้ว่าพออาทิตย์อยู่นี่ครับ นี่บ่องหนึ่งครับ มื้อนี้บ่าวจอบอนสิมาตัดซอยเพิ่นอยู่นี่ครับ นี่กำลังแง่แง่แง่เลยนี่ ไปครับ ไปเรื่อยๆ เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนามื้อนี้ พุ้นนะครับ น้ำล้น โอ้ เป็นตาใส่ดีแท้วะ ปลาบ่บืนบ่ ปูก็หลายครับ เพราะฉะนั้นเอายามาขายอยู่ เอาไว้กันพ้อกันอีกคลิปต่อไปนะครับ บ่โดนนะครับ ประมาณจักชั่วโมงนี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวจอบอนสิถ่ายเบิ่งอีกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวจอบอนด้วยครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ